สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมาบอกวิธีดูราคาผู้รับเหมาว่าเขาฟันราคาคุณหรือเปล่า มันวิธีง่ายๆ บางทีคุณอาจจะลืมไปก็ได้ อย่างคุณจ้างผู้รับเหมาทำงานทั้งของทั้งแรงอย่างเงี้ย คุณอยากรู้ว่าเขาจะฟันราคาคุณไหม ให้คุณเอาราคาค่าของมาเช็คว่าค่าของมันเท่าไหร่ คือตอนเริ่มที่คุณให้ซัพพลายเออร์เสนอราคามาที่เป็นผู้รับเหมาอะ คุณให้เขาแจกแจงมาด้วยค่าของเขาคิดเท่าไหร่ มีอะไรบ้าง ให้เขาถอด บี โอ คิว มา แล้วค่าแรงเขาคิดเท่าไหร่ ได้ตรงนี้มาเสร็จละ คุณเอาไปเช็คเลย ไอ้ตัวสินค้าเป็นตัวตัวสายไฟท่ออะไรก็แล้วแต่ ลองให้จัดซื้อเช็คซิ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าใช่ไหม ให้จัดซื้อเช็คซิ ให้ลูกน้องเช็คซิว่าเฮ้ยพวกสายไฟเนี่ยต่อเมตรมันเท่าไหร่อะไรก็ว่าไป แล้วคุณก็เอามาดู คุณจะเห็นแล้วว่าค่าของผู้รับเหมาเขาคิดราคาคุณเท่าไหร่ เขาบวกไปเยอะไหม แล้วคุณจะเห็นค่าแรงที่ซัพพลายเออร์คิดว่ามันเกินไปหรือเปล่า แบบเนี้ยมันดูได้ว่าผู้รับเหมาคนนั้นเขาฟันราคาคุณหรือเปล่า อันเนี้ยคุณเอาไปทำดู ถ้าคุณเป็นน้องๆ บางทีคุณอาจจะขี้เกียจ อุ้ยขี้เกียจหาว่า แต่ให้คุณฟังไว้นะ ถ้าคุณเติบโตเป็นหัวหน้าเมื่อไหร่ คุณจะเจอในเคสเนี้ย ถ้าคุณอยากดูราคาผู้รับเหมาเจ้านั้นเขาฟันคุณไหม ให้ทำในแบบนี้ แล้วครูบอกเลยคุณเติบโตนะ ไม่ใช่ไม่เติบโต คุณจะเติบโตแน่นอน ตอนนี้ถ้าคุณเป็นน้องๆอยู่ ก็ฟังแล้วเอาไปต่อยอด สิ่งเนี้ยมันใช้ดูได้ว่าผู้รับเหมาเจ้านั้นเขาฟันราคาคุณเท่าไหร่ คุณจะรู้ได้เลยว่าค่าของมันเท่าไหร่ ค่าแรงมันเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าคุณเห็นค่าของค่าแรงแล้ว เฮ้ย ทำไมค่าแรงมันเยอะจังวะ คุณต้องนึกถึงใจเขาใจเรานะ คุณทำงานคุณก็อยากได้กำไรใช่ไหม คุณก็ดูซิว่า เฮ้ย กำไรมันสมเหตุสมผลกับที่คุณจะคิดกับลูกค้าไหม ถ้าเกิดคุณเป็นในฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ย มันจะยังไง คุณต้องคิดในแง่นั้นด้วย ไม่ใช่เอาแต่ได้ฝ่ายเดียว ถ้าคุณเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวจะไม่มีใครร่วมทำงานกับคุณอ่ะ อันเนี้ยครูก็มาบอกคุณว่าการดูราคาของผู้รับเหมาที่เป็นทั้งของทั้งแรง ดูว่าเขาจะคิดราคาเกินไปไหม ก็ด้วยลักษณะเนี้ย ก่อนอื่นก็ให้ผู้รับเหมาแยกก่อนว่าของที่จะทำให้เรามีอะไรบ้าง แล้วแรงมีอะไรบ้าง ราคาของมีอะไร ราคาแรงมีอะไร แล้วคุณถึงจะไปหาค่าของมาแล้วมาคำนวณดูว่าเขาคิดโอเวอร์เกินไปหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นทริคที่ครูมาบอกคุณ ยังไงก็เรียนรู้เนาะถ้าคุณอยากจะเก่งในงานจัดซื้ออยากจะรู้โฟทั้งหมดครูแนะนำให้คุณไปเรียนคอร์สของครู เทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อคู่มือจัดซื้อจัดจ้างไปเรียนซะ แล้วคุณจะเก่งในงานจัดซื้อ แล้วคุณจะช่วยในบริษัทได้ แล้วคุณจะฟังครูในแต่ละคลิปที่ครูให้คุณยิ่งรู้เรื่องมากๆยิ่งขึ้น ยังไงก็เรียนรู้เพราะสิ่งเนี้ยมันคู่ตัวคุณไปตลอด มันทำให้คุณเติบโตไม่มีใครขโมยไปจากคุณได้ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ